สวัสดีนะคะ พบกับแต้วแล้วก็ Red Lips Telling นะคะ ในวันนี้แต้วจะมาด้วยคลิปพิเศษนะ ซึ่งเป็นคลิป random นะสำหรับใครก็ตามที่เปิดเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ โดยบังเอิญเนาะ เราจะมาดูเรื่องราวความโชคดีที่จะมาเข้าเข้ามาสู่ชีวิตคุณนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ ก็ยินดีด้วยสำหรับคนที่เปิดเข้ามาเจอคลิปนี้โดยบังเอิญเนาะ จริงๆมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกนะ ที่คุณเปิดเข้ามาดูคลิปนี้มันจะมีอะไรบางอย่างแต้วตั้งใจทำคลิปนี้เพื่อเป็นการเยียวยานะคะ พลังงานให้กับคนที่อาจจะเจอเรื่องราวอะไรบางอย่างมาเนาะ หรือว่าเออเสริมพลังใจให้กับคุณเนาะสำหรับคนที่มีแบบพลังงานที่ดีอยู่แล้วนะคะ ถ้าเข้ามาเจอคลิปนี้ก็คุณจะได้รับอะไรดีๆกลับไปอย่างแน่นอนเนาะ ขอดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ใบเดียวเลยเนาะนะคะ The Star ว้าวนะคะ พลังงานของคุณอยู่ในจุดที่ดีทีเดียวเนาะ คนที่เข้ามาดูนะคะ เหมือนใครบางคนมีการเริ่มต้นเรื่องราวอะไรใหม่ๆในชีวิตเนาะ บางคนอาจจะเพิ่งย้ายที่อยู่ใหม่ก็ได้ หรือว่าเพิ่งมีชีวิตในแบบใหม่ๆนะคะ หรือว่าอาจจะเพิ่งย้ายไปอยู่ที่ทำงานใหม่ หรือว่ามีสังคมรูปแบบการใช้ชีวิตใหม่ๆ ประมาณนี้เป็นพลังงานที่ดีทีเดียวเนาะ ความหวังความสุขความสงบในชีวิตนะคะ อยู่ในชีวิตของคุณณเวลานี้เนาะนะคะ ใบที่สองทีนี้เรื่องราวโชคดีอะไรคะ Five of Swords เนาะ เหมือนจักรวาลอยากจะบอกว่าตัวคุณอาจจะเป็นคนที่ชื่นชอบหรือว่ารักในการทำงานคนเดียวมากกว่านะ แต่แอบรู้สึกหรือว่าใครบางคนอาจจะก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหากับผู้คนจำนวนมากมาก่อนนะ เวลาที่คุณทำงานอะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความสามารถสูง แล้วก็เหมือนเก่งฉกาจ แล้วก็แบบบางคนอาจจะชอบทำงานคนเดียวนะ ประมาณเนี้ยนะคะ อืม ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนะคะ ว้าว Four of Wands นะคะ ใครบางคนเนี่ยเร็วๆนี้คุณอาจจะได้ เอ่อ ตั้งบริษัทเนาะ หรือว่ามีการ set up ในเรื่องของงานใหม่ๆนะคะ เออ ถ้าบางคนคือเป็นฟรีแลนซ์ก็อาจจะได้ตั้งบริษัท หรือว่าถ้าบางคนที่อยู่ในจุดที่เป็นงานประจำก็ดีเนาะ คุณอาจจะได้อยู่ในจุดที่มันมีความมั่นคงในเรื่องของการงานมากขึ้น หรือว่าการเงินมากขึ้น บางคนจะมีการได้เลื่อน อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ปรับขึ้นเงินเดือนนะ ประมาณเนี้ยนะคะ เหมือนมันมีความมั่นคงขึ้นไปในอีก step หนึ่งในเรื่องของงานของคุณน่ะนะคะ อันนี้ โอ้ Nine of Pentacles นะคะ ใบนี้เนี่ย โอ้โห นะคะ มาเต็มเลยความร่ำรวยความโชคดีนะ บอกเลยนะ คนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะ คุณโชคดีมากๆนะ คุณได้ Nine of Pentacles นะคะ เออ เก้าเหรียญเนี่ย คือจะมีเรื่องราวโชคดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินเข้ามาเนาะ ถ้าใครที่กำลังรอในเรื่องของการเงินอาจจะมีการเงินติดขัดในก่อนหน้านี้นะคะ สำหรับบางคนบางท่านนะ ก็มีแนวโน้มว่าคุณจะได้รับโอกาสดีๆใหม่ๆในเรื่องของการงานนะคะ หรือว่า เอ่อ มีคน offer งานใหม่ๆให้ก็ดีเนาะ หรือว่าตัวคุณเองนั่นแหละที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจหรือทำอะไรบางอย่างได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ มันจะเหมือนกับ เขาเรียกว่าจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดในช่วงเวลานี้นะคะ แล้วก็หรือถ้าใครบางคนที่เหมือนมีธุรกิจของตัวเองอยู่แล้ว หรือว่าเพิ่งเริ่มต้นทำ มันจะเริ่มมีกำไรมาให้เห็นนะในช่วงเวลาเนี้ยนะคะ เพราะว่า Four of Wands ก็ขึ้นเหมือนกันว่า เออ ตัวคุณเนี่ยจะสามารถ set up ในเรื่องของงานได้อยู่ในจุดที่มั่นคงมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตามมาด้วยการเงินที่ดีขึ้นอีกตามลำดับเนาะ ส่วนถ้าคนที่เป็นโสดนะ แลดูว่าคุณจะค่อนข้างที่จะอยู่กับตัวเองได้เป็นอย่างดีเลยในช่วงเวลานี้ คือมีความสุขกับชีวิตตัวเองดีเนาะ พอใจนะคะในการใช้ชีวิตเนาะ ก็แลดูเหมือนว่าไม่ได้หาใครมาเติมเต็มสักเท่าไหร่นะ เพราะว่ามีความสุขกับตัวเองดีแล้วนะคะ เออ เป็นอารมณ์ประมาณนี้ มีอะไรเพิ่มเติมอีกนะคะ Six of Pentacles ว้าวนะคะ มัน มันบ่งบอกถึงการเงินที่ดีจริงๆเลยอะ Six of Pentacles บางคนจะเขาเรียกว่าได้แบบ ไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ charity นะ ในช่วงของเวลานี้ อ่า ในเรื่องของการบริจาคหรือว่าการให้ การให้ ให้ผู้อื่นอะไรเงี้ยนะ หรือว่าการทำทานทำบุญอะไรต่างๆนะคะ เหมือนคุณจะไปเกี่ยวข้องหรือใครบาง ใครบางคนอาจจะเหมือนคิดในเรื่องของการทำบุญมากเป็นพิเศษในช่วงเวลานี้ก็ไพ่อยากจะบอกเลยนะคะว่าคุณไม่ต้องคิดเนาะให้คุณทำเลยนะ ถ้าใครที่คิดที่อยากที่จะทำบุญในช่วงเวลานี้นะ มันจะช่วยคุณในการที่จะเสริมดวงนะคะ เสริมบารมีของคุณทำให้การงานของคุณมั่นคงมากยิ่งขึ้น หรือว่าการเงินเนี่ยมันพอกพูน งอกเงยมากยิ่งขึ้นนะคะ เออ Six of Pentacles อาจจะยังหมายถึงว่าถ้าใครบางคนที่คุณอาจจะอยู่ในช่วงเวลาของการที่เหมือนรอในเรื่องของการกู้ยืมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เกี่ยวกับสถาบันทางด้านการเงินนะคะ ก็มีแนวโน้มที่จะได้รับการตอบรับเนาะ หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ กู้ผ่าน เออ ประมาณนี้นะคะ กู้ผ่าน ใครที่อยากที่จะกู้เงินมาเริ่มต้นทำธุรกิจ หรือว่าสร้างบ้าน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นความมั่นคงของคุณเนาะ มีแนวโน้มว่าจะได้ หรือว่าถ้าใครที่ เอ่อ เรียกว่าเป็นเจ้าหนี้เนาะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินคืนจากลูกหนี้นะคะ ในเร็วๆนี้นะคะ หรือว่าอีกในหนึ่งคือใครบางคนจะอาจจะได้รับการช่วยเหลือนะคะ จากผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่าคุณก็ได้นะ ถ้าคุณมีความเดือดร้อนในเรื่องของการเงินหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็ขอใบนี้เป็นใบสุดท้ายแล้วกันเนาะ โอ้ Nine of Swords นะคะ Nine of Swords เนี่ย แต้วแอบมองว่าเนาะ ถ้าใครบางคนที่ก่อนหน้านี้คุณมีเรื่องราวที่มันอาจจะทำให้คุณต้องเสียใจนะ คุณจำเป็นที่จะต้อง release นะคะ หรือว่าปลดปล่อยพลังงานเนี้ย พลังงานเดิมๆเนี้ยออกไปซะเนาะ เพื่อให้ชีวิตของคุณอะเติบโตก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้นเนาะ ไพ่ดาบขึ้นมาสองใบเนี่ย นั่นหมายถึงว่า ใครบางคนอาจจะมีการอยู่ในพลังงานเดิมๆ พลังงานลบๆอยู่ หรือว่ายังคงคิดลบอยู่นะคะ ดังนั้นเรื่องราวองค์รวมของไพ่เนี่ย คือตัวคุณอะมาดีแล้วนะ The Star นะ คุณมีพลังงานโดยภาพรวมที่ดีเนาะ แต่ว่าใครบางคนอาจจะมีเรื่องราวบางเรื่องที่อาจจะติดอยู่เนาะ ที่อาจจะยังแบบคิดไม่ตก หรือว่าอาจจะแอบแวบไปคิดถึงเรื่องราวเก่าๆในอดีตที่มันอาจจะทำให้คุณเจ็บช้ำใจเนาะ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยอยากจะบอกคุณว่านะ ให้คุณปลดปล่อยพลังงานเก่าๆซะนะคะ แล้วก็เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเนาะ ถ้าคุณอยู่ในจุดที่พลังงานดีนะ คุณจะดึงดูดการเงินที่ดีเข้ามาได้นะคะ ประมาณนี้ทีนี้เรามาดูไพ่ตัวช่วยกันนะคะ ไพ่ตัวช่วยขอหนึ่งใบนะ Ask for your needs to be met นะคะ เหมือนให้คุณแบบ ถามตัวเองว่าตัวคุณอะต้องการอะไรกันแน่จริงๆอะนะ เออ แล้วก็จักรวาลเนี่ยจะ จะนำพาสิ่งที่คุณปรารถนามาให้คุณเนาะนะคะ ก็ขออ่านแป๊บนึง คือถ้าหากคุณต้องการอะไรอะ คุณสามารถที่จะร้องขอกับจักรวาลได้นะ บอกเลยนะคะ คุณลองอธิษฐานจิตกับจักรวาล หรือว่าบางคนอาจจะเรียกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือหรืออะไรก็ตามแต่เนาะ ลองอธิษฐานจิตดูนะ ถึงสิ่งที่คุณต้องการ หรือว่าถ้าใครมีปัญหาอยู่อะไรเงี้ยนะคะ ลองอธิษฐานจิตขอหนทางในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นกับชีวิตคุณนะ คุณจะได้รับคำตอบหรือว่า guideline จากจักรวาล หรือว่าใครก็ตามที่อาจจะกำลังแบบ เริ่มต้นธุรกิจอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ ต้องการ guideline ใน step ถัดไปนะคะ ว่าเออเราควรจะต้องทำยังไงต่อ ก็สามารถขอ guideline จากจักรวาลได้ทั้งหมดด้วยการอธิษฐานจิตนะคะ ในจิตใต้สำนึกของคุณ แล้วคุณจะได้รับคำตอบเป็นในเชิงของรูปแบบต่างๆ อย่างเช่นอาจคุณอาจจะได้ได้รับคำตอบจากสื่อต่างๆใน YouTube ที่คุณอาจจะ ได้เขาเรียกว่าอะไรอะ พอคุณถามเรื่องนี้แล้วมันก็อาจจะมีอ่าใครบางคนใน YouTube แล้วทำคลิปประมาณนี้ขึ้นมาแล้วมันก็โผล่ขึ้นมาในฟีดคุณอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ มันก็เป็นไปได้นะ ให้ลองอธิษฐานจิตดูทุกครั้งที่คุณมีปัญหาหรือว่าต้องการที่จะให้ชีวิตของคุณประสบความสำเร็จไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ จักรวาลเหมือนเป็น assistant อะ เป็นแบบผู้ช่วยส่วนตัวของคุณอะ ที่คุณสามารถเรียกร้องขอความช่วยเหลือเมื่อไหร่ก็ได้นะ เพียงแต่ตั้งจิตให้นิ่งนะคะ แล้วก็ลองขอดูเนาะ แล้วก็นะคะ โอ้ จบสวยมากๆจ้า Your wish is granted นะคะ What you've asked for is coming true นะคะ สิ่งที่คุณร้องขอเนี่ยมันกำลังจะเป็นจริงเห็นไหม มันต่อกันเลยคุณดูสิ แต้วบอกว่าให้คุณขอไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณต้องการให้คุณตั้งจิตขอกับจักรวาลนะ แล้วคุณจะได้รับนะ เนี่ย แล้วไพ่ก็ confirm ว่าคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณกำลังร้องขอนะ โอ้โห แบบจบดีมากๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับใครก็ตามที่เข้ามาฟังคลิปนี้โดยบังเอิญนะ คลิปนี้เป็นของคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้จริงฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แต้ว Red Lips Telling ด้วยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปถัดไปนะวันนี้สวัสดีค่ะ